ก็เป็นเรื่องว่าในครั้งหนึ่ง พุทธเจ้า เสด็จไปประทับอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ในพรรษาที่หก ก็ไปเทศ อภิธรรมโปรดพระมารดา ในครั้งนั้นเนี่ยมีเทวดา เทวดาชื่อสุปฏิทิตะ เทวบุตร สุปฏิทิตะเทวบุตรเนี่ย รู้ว่าตัวเองกำลังจะหมดอายุเทวดา กำลังหมดบุญของเทวดา เทวดาจะหมดบุญเนี่ยมีสัญญาณบอก อันแรกก็คือ แสงหรือว่าผิวพรรณวรรณะของเทวดาเนี่ย จะหมองคล้ำ เทวดาจะมีแสงเมื่อไหร่ที่แสงมันหลีลงหรือว่าแสงมันมัวหมองเนี่ย ก็แสดงว่าอายุของเทวดาเนี่ย ใกล้จะหมด อันที่สองก็คือเหงื่อ ธรรมดาปกติเนี่ยเทวดาจะเป็นผู้ไม่มีเหงื่อก็คือไม่ต้องทำงานอะไรเหมือนมนุษย์ อยากได้อะไรก็นึกเอาเป็นของทิพย์แต่เมื่อไหร่ที่มีเหงื่อเนี่ยแสดงว่าใกล้จะหมดอายุ ดอกไม้ประดับกายเหี่ยวแห้ง ดอกไม้ประดับ ที่ร่างกายของเทวดาปกติก็จะสดใสเปล่งปลั่งดีแต่เมื่อไหร่ที่มันเหี่ยวมันหมองไปเนี่ยก็แสดงว่า เทวดาใกล้จะหมดอายุ อันที่สี่เนี่ยจิตใจไม่ค่อยปกติ จิตไม่ผ่องใสเหมือนเดิม สุปฏิทิตาเทวบุตรเนี่ยก็รู้ว่าตัวเองใกล้จะหมดอายุ ร้อนใจก็ไปปรึกษาเพื่อนที่เป็นเทวดาชื่อว่าอากาศจรณี อากาศจรณีนี่ก็ถือว่าเป็นเทวดาที่มีความรู้แต่ว่าก็ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้ว่าจะทำอย่างไรให้อายุเนี่ย ยืนขึ้นหรือว่าต่ออายุเทวดาต่อไปได้ ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปถามพระอินทร์ ไปถามพระอินทร์ว่า เมื่อเทวดาใกล้จะหมดอายุเนี่ยทำยังไงจะให้ต่ออายุต่อไปได้อีก เข้าไปถามพระอินทร์พระอินทร์ก็ตอบไม่ได้ พระอินทร์เนี่ยแต่บอกว่า ไม่ว่ามนุษย์ไม่ว่าเทวดาไม่ว่าพรหม วันหนึ่งก็ต้องเคลื่อนจากภพ ที่ตัวเองเป็นอยู่ต้องจากภพ ของเทวดาต้องจากภพของมนุษย์ต้องจากภพของพรหมก็คือต้องตาย ทั้งนั้น เมื่อถึงเวลา เออแต่เอาเถอะเลย ตอนนี้พระพุทธเจ้าพระองค์มาประทับอยู่ที่ ปันธุกัมพลศิลาอาสน์ ในช่วงเข้าพรรษาสามเดือน พระองค์ประทับอยู่บนสวรรค์พอดี ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าลองไปถามพระองค์ว่าจะทำอย่างไรให้อายุมันยืนขึ้น ก็ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าในพระองค์นั่งประทับอยู่ที่ปันธุกัมพลศิลาอาสน์ปันธุกัมพลศิลาอาสน์เนี่ยเป็น ที่นั่งของพระอินทร์ ต่อพระเจ้าขึ้นมาบนสวรรค์พระอินทร์ก็ยกที่นั่งอาสนะเนี่ยให้พระพุทธเจ้าประทับนั่ง ปันธุกัมพลศิลาอาสน์เนี่ยเป็นก้อนหิน ก้อนหินสีขาวแต่ว่านิ่ม ถ้าเรานั่งบนก้อนหินปกติก็จะมีความแข็งกระด้างแต่ ปันธุกัมพลศิลาอาสน์เนี่ยเป็นก้อนหินที่นั่งแล้วนิ่มสบายก้นนะ ปกติก็พระอินทร์ก็นั่งบนเนี่ย พระพุทธเจ้าเสด็จมาพระอินทร์ก็ยกที่นั่งให้พระพุทธเจ้า สุปฏิทิตาเทวบุตรก็ถามพระพุทธเจ้าหน่อยว่า เทวดาเนี่ยเมื่อใกล้จะหมดอายุแล้วเนี่ย จะทำอย่างไรให้มีอายุยืนขึ้น ยืนนานขึ้นหรือว่าต่ออายุต่อไป พระพุทธเจ้าก็ตรัส คาถาอัตถิอุณหิตเนี่ย ให้เทวดาไประลึกถึงไปท่องบนนะ ก็ขึ้นด้วยอัตถิอุณหิตสวิชโย
อัตถิอุนหิสวิสโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตหิตัตถายตังภวังคันธาหิเทวเตปริวัชเชราชทันเทอมนุสเสหิภาวะเกปยาเคนาเกวิเสภูเตอากาลมรเนนวาสัพพัสสมามรณามุตโตทเปตวากาลมาริตังตัสเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสตาสุตสีลังสมาทายธัมมังสุจริตังจเรตัสเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสตาเลกิตังจิตติตังโพจังธารนังวาจนังครุงปะเรสังเทสนังสุตวาตัสสะอายุปวัตติติ